เป็น สาม มิลลิลิตร แท้ๆเลยนะครับ ไม่ได้จกตานะฮะสำหรับหัวของ MURO ความแตกต่างของมันชัดเจนนะฮะ ก็คืออ่าสวยนะเนี่ยโห หัวตัวเนี้ยผมค่อนข้างจะอยากนำเสนอมากๆ เห็นไหม contact ขึ้นทันทีนะฮะ แต่ว่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อี ซิก อี แอล เอ็ม นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะตัวที่ผมจะมานำเสนอนะครับนั่นก็คือเจ้าหัวของ MURO นั่นเองนะฮะในส่วนของสเปคหัวของ MURO นะครับอันนี้ค่อนข้างจะล้ำกว่าชาวบ้านเขาแล้วนะครับผมเนื่องด้วยเป็น สาม มิลลิลิตร นะคะแล้วก็เป็น สาม มิลลิลิตร แท้ๆเลยนะครับไม่ได้จกตานะฮะในส่วนของกลิ่นนะฮะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับผมนี่จุ สาม มิลลิลิตร แล้วก็ในส่วนของ nic เนี่ยความแรงจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมสำหรับหัวของ MURO ความแตกต่างของมันชัดเจนนะฮะก็คือความจุของตัวน้ำยาถ้าเกิดเราเทียบกับตัวอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมก็จะมานำเสนอให้เพื่อนๆดูว่าเจ้าหัวของ MURO เนี่ยใส่กับตัวไหนได้บ้างนะครับผมอ่าหน้าตาตอนแกะก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าสวยนะเนี่ยโอ้โห ดูหัวสวยใช้ได้ครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นดูนะครับผมแล้วก็ตัวหัวของเขาเนี่ยซิลิโคนเนี่ยค่อนข้างหลายจุดมากๆแล้วก็ในส่วนของตัวขั้ว contact นะครับอันนี้แนะนำเพื่อนๆเลยนะฮะถ้าเกิดมัน contact มันไม่ติดนะฮะให้เพื่อนๆลองถูๆดูนะครับผมเนื่องจากมันจะมีคราบอยู่บ้างนะฮะนี่ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองถูให้เพื่อนๆดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ อ่ะ อันนี้คือเงาและพร้อมใช้งานนะครับ contact ก็จะไม่มีปัญหาละบางตัวเนี่ยเวลาเราเสียบไปแล้วนะครับผมมัน contact มันไม่ขึ้นอย่างเงี้ยก็อาจจะเกิดขึ้นจากตัวหัว contact ตรงนี้เป็นก็เป็นได้นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันใส่เครื่องอะไรได้บ้างเพราะว่าตัวหัวตัวเนี้ยผมค่อนข้างจะอยากนำเสนอมากๆเพราะว่ามันเป็นความจุใหม่ด้วยแล้วก็มีหลายกลิ่นที่ผมคิดว่าหัวอื่นๆเนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับโอเคนะครับอันนี้ก็มากับเจ้าเครื่อง Relax นั่นเองนะฮะเป็น Relax Infinity สอง นะครับผมอ่า Relax Plus นั่นเองนะฮะสวยงามนะดูตัวเครื่องนะครับสีนี้ก็ถือว่าสวยดีนะโอเคเดี๋ยวเรามาลองใส่กันดีกว่านะครับผมกับเจ้าหัว MURO นั่นเอง ปุ๊บใช้งานได้นะครับเห็นไหม contact ขึ้นทันทีนะฮะแต่ว่ามันไม่สามารถปรับไฟได้นะครับผมเนื่องด้วยตัวหัวของเขาเนี่ยไม่ได้รองรับการใช้แบบปรับไฟของทาง Relax นั่นเองนะฮะ Relax เนี่ยเขาจะมีเซ็นเซอร์ของเขาอยู่ก็คือต้องตรวจจับตัวหัวที่สามารถใช้กับตัวเครื่องเขาได้นะครับมันก็จะสามารถปรับไฟได้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นหัวอื่นเนี่ยยังไงก็ปรับไฟไม่ได้อยู่ดีนะครับผมประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวมาลอง feeling กันดีกว่านะครับผม โอเคสำหรับเจ้า Relax นะส่วนตัวผมคิดว่าใช้งานได้สบายๆเลยครับแล้วก็การจ่ายไฟยังปกติอยู่นะสำหรับผมนะครับจ่ายไฟได้ปกติเลยโอเคไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับผมโอเคนะครับเครื่องต่อไปนะฮะก็จะเป็นเจ้า Pixel นั่นเองนะครับผมจากทางค่าย Pack Pack นะครับสำหรับเครื่องนี้นะฮะก็ออกมาสักพักละแล้วก็เป็นเครื่องที่คล้ายๆกับ Infi นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวมาลองใส่กันดู ใช้งานได้ไฟขึ้นปกติเดี๋ยวลอง test feeling กันนะครับผมไป อ่าหลังจากที่ลองนะฮะอันนี้ความรู้สึกรอบแรกเลยนะฮะก็คือมันจ่ายไฟค่อนข้างแรงกว่าเจ้า Relax อย่างเห็นได้ชัดแล้วทีนี้ในเรื่องของกลิ่นและควันเนี่ยตัวเจ้า Pack Pack เนี่ยก็ทำได้ดีกว่านะครับผมความรู้สึกของผมนะประมาณนี้นะฮะไปที่เครื่องต่อไปครับตัวนี้จะเป็น Juice ดี วาย นะฮะก็เป็นเครื่องที่ออกแบบมาสักพักละแต่ก็คิดว่าในรูปแบบต่างๆนะครับใช้ได้หมดเลยนะฮะนี่ โอ๊ยโอ๊ยหนีบหนีบ นี่ อ่าไฟขึ้นปกตินะครับเดี๋ยวมาลอง test feeling กันดีกว่านะฮะ โอเคสำหรับ feeling ของมันนะฮะจ่ายไฟใกล้เคียงกับเจ้าแพ็คแพ็คเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหัวนะฮะใส่กับทุกเครื่องผมก็ยังรู้สึกว่ากลิ่นยังดีอยู่นะแล้วก็ให้รสชาติความฉ่ำที่ค่อนข้างโอเคเลยเป็นตัวน้ำยาที่ค่อนข้างมีความหวานสักนิดหนึ่งนะครับผมสำหรับเจ้า MURO นั่นเองโอเคไปกันที่ตัวสุดท้ายอันนี้เป็นของยูมินครับยูมินก็จะจ่ายไฟแรงนิดนึงนะเดี๋ยวมาลองกันดีกว่า ปึ๊บอ่าไฟขึ้นนะครับผมลุยกันเลย โอเคนะครับสำหรับเจ้ายูมินนะส่วนตัวผมคิดว่าการใช้งานคล้ายๆกับเจ้าแพ็คแพ็คเลยนะครับผมผมคิดว่าเผลอๆเนี่ยอาจจะเป็นโรงงานเดียวกันด้วยซ้ำอ่ะเดี๋ยวให้ดูเครื่องแม่งเหมือนกันเลยเพียงแค่เจาะตรงไฟเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับผมการใช้งานก็เลยใช้ได้หมดนะฮะส่วนตัวไม่ได้มีปัญหาตรงไหนเลยประมาณนี้นะฮะในส่วนของตัวหัวของ MURO นะครับผมจากที่ลองมานะสี่เครื่องคือมันใช้ได้หมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวแถมให้อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันเป็นเจ้า Artisan นั่นเองนะฮะหรือว่า iRelax นะครับผมมา เสียบเข้าไป อืมเรียบร้อยครับมาลองกันนะผม อ่ะ สำหรับเครื่องของ Artisan นะ ผมใช้ไม่ได้ แต่ไม่ต้องตกใจว่าหัว MURO มีปัญหาหรือเปล่า ไม่ได้เกี่ยวกับหัวครับ ตัวเครื่องแม่งอะชอบมีปัญหาใส่กับหัวไหนก็ชอบใช้ไม่ได้นะครับผมสำหรับเจ้า iRelax นะฮะ อันนี้ก็ระวังไว้ด้วยนะฮะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับบทสรุปของเจ้า MURO ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวผมก็คิดว่ามันเป็นหัวที่ณปัจจุบันอะถ้าเกิดคุณยังใช้เจ้า Mabo อะ MURO ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานตอนนี้นะ เพราะว่าหัวของเจ้า Mabo หรือว่า เอ็ม ศูนย์ เนี่ยมันค่อนข้างจะเก่าละ แล้วก็ความจุของมันเนี่ยน้อยมากๆ มันเท่ากับ สองจุดสอง ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าตัวนี้มันได้ถึง สามมิลลิลิตร หรือว่า สาม มิลลิลิตรนั่นเองก็ได้มาค่อนข้างเยอะนะ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับผมความเยอะกว่า แล้วก็ในเรื่องของ nic ของเขาเนี่ยก็ค่อนข้างรีดได้ดีด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทาง MURO มากๆนะครับผมยังไงเดี๋ยวไปเจอในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ